ยูทูบเบอร์ลาวเนาะทุกคู่ทุกคู่อ่าแบบว่าจะอุ้มจะอีอย่างขนาดเนอะแบบจริงเนาะจเะเวาความจริงแล้กกะคือแบบเพิ่นส่งข,งของความมาฮะโอเนาะอ่าให้มึงตายโอก็องงงจังได้ กับทักไทยสบายดีพี่น้องเอฟซีทีนักมดสสุขูสุสคนน้อยยินดีตอนนครับเข้าสูส่องของครัวละดาร์จินเกาินเคยนะพี่น้องทักททยสบายดีเอฟซีฟังลราฟังไทยแล้วก็ทั่วประเทศทั่วโลกที่กําลังติดตามรับสมซ่องของคคัวในตอนนี้เนาะพี่นอ้องอ่าคลิปนี้เนาะโคะคือแบบมีเรื่องบุสบายใจเลยเนาะคือเป็นเหตุการณ์ปีที่แล้วเนาะ,ะคือโคก็บแบบอดทนมาสูดขีดเลยเนาะ,ะพี่น้องคือวันนี้เนาะ,ค,ะคลิปไล คิดลายแบบคิดแล้วคิดอีกนาพี่น้องเนาะคือแบบเจ๊อกมาเว้าวดีโบจ๊อกมาอ่าถ้าเอาโบโอกมานี่จะเป็นจังใดนะะเนาะคือแบบโคกอริตัสตัดสินใจเนาะออกมาเวาวเนาะคือมีคนที่แบบส่งข้อความมาหาโคเนาะแบบเบาให้โคขนาเนาะอ่าแล้วก็ทอดีโย์โคก็มาเห็นคลิปของน้องฟ้าเนาะอ่าซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ลาวนี่แหละ ่ว่าเพิ่นน่าจะเป็นอ่าคนลาวแต่งงานกับคนไทยเนาะปัจจุบันนี้น่าจะอยู่อยู่ไทยเนาะพี่น้องคู่กัะเบิ่งอ่าคลิปของน้องฝ้าเพิ่์นลกะอ่าเห็นเพิ่นออกคลิปมาว่าอ่ายูทูบเบอร์ลาวเนาะทุกคู่นะเนาะแบบทุกคู่อ่าแบบว่าจะอุ้มจะยังนะเนาะแบบ โคก็เลยมาคิดโคก็น,น่าจะออกมาเนาะอ่าให้พี่น้องเนาะเรียกว่าอ่าคนที่มาฮูจักแล้วก็เอฟซีเนาะลองอ่าช่วยคิดน้ากันว่าเออสิงที่ซิงนี่เขาควรได้ฮับโบนะเนาะคือตั้งแต่โคออฮ y o ยูทูบมาเนาะแล้วก็โคกับบได้ลงอียังแบบกับผูด้ดพาดพิงเครื่องผู้ใดกับเไ,ไดว่าให้ผู้ใดเนาะอ่าถ้าว่าผู้ใดติดตามช่องของโคโออาจจะฮู้วะ โอเวอรทึ้งยังเนาะเฮดคลิปเกี่ยวกับยังเนาะจะเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เวอีหยังก็จะเป็นอ่าแบบอ่าความจริงเนาะจะเว้าความจริงแล้วก็เป็นคลิปว่าท่องเที่ยวสินะเนาะแล้วก็ก็มีรีอคชันคลิปเดย์นะเนาะแล้วก็มีมือหนึ่งเนาะพี่น้องวันที่ส7บเจ็ดเดือนเก้าอ่ะปีที่แล้วเนาะพี่น้องมีคือแบบเพิ่นส่งของความมาฮักโอเนาะ เดี๋ยวขออ่ขึ้นให้เบิ่งงน้อยหนึ่งเนาะเพิ่นส่งความมาวาเพิ่นเขียนกับบอกค่อยทึกปันไหนเนาะพี่น้องเพิ่นว่าบึงซัวให้มบงตายโคอ๋อโคงงจังไอยูยๆเราแบบมีเหตุการณ์แบบนี้อนะ่ะตอนทำอิดแมนคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ยู่ในคลิปของโคอ๋อน่าจะเป็นคลิปของโคอ๋อที่ว่าโคอ๋อไปเที่ยวไทยแล้วกั เป็นคลิปที่ว่าคุโอออกเมาเว้าเกี่ยวกับอ่าอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอแล้วคอมเมนต์เนาะหลายๆคอมเมนต์เนาะแต่ว่าเป็นเป็นแอคเคาท์เดียวแอคเคาท์หนึ behold, ่งเนาะเธอคุโอเอาออกเนาะคอมเมนต์ตัวนั caffeine, uh, ่นเพื <c oughs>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  ่อน่ามึงเป็นคนบ่ดีว่ะสั้นอ่าแบบค่ายๆแค่ว่าเ้าให้เฮาเฮาๆมันไปเฮ็ดคลิปแนวนั่นนะะเนาะไปเว้าแนวนั่นนะอ่า หรือว่าแบบบ่มมักคลิปที่ว่าเฮ็ดเฮาวาเกี่ยวกับไทยบ่หรือว่าจังใดอย่างนั้เนาะแบบอเฮ็ดเฮาไปเที่ยวไทยแล้วแบบเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไทยสิบ่หรือว่าจังใดเนาะแล้วเพื่อนไปคอมเมนต์แบบนั่นนะเนาะพี่น้องแล้วก็มีหลายๆลคอมเมนต์เนาะโ,โพสคลิปเท่าไรที่ว่าจะบรเวาอีอย่างกุยาแล้วเพิ่นก็จะไปคอมเมนต์พอกกันลบทิมเนาะแ้วก็ยังมีเนาะแบบคอมเมนต์ที่ว่าแบบลบๆขน่ะพี่น้องเนาะแล้ว ล่าสุดก็มามีตัวน,นี้เนาะขอกับได้โพสลงเฟซเลยเนาะพี่น้องแลวก่ะส่งไปให้โมขบึงแต่ละคนพันบุหูจักเลยเนาะพี่น้องพันบุหูจักพูนี่ว่าสั้นคัวกับบุหัวจะไปโซคหาเนาะขวกับส่งข้อความท่ามันเลยเนาะนี่โทรหากับบ่ฮับส่งข้อความสุดท้ายอ่านแล้ะบอ่ตอ่อานแล้ะบ่อบพี่น้องโทรหาบ่ฮับบ่ยอมฮับเลย แล้วคุโอ,อกว่าถ้าว่า,าบโบตอบซีแจงว่าเออบาบอกความจริงวา่าเป็นอย่างจริงทรงข้อความทั้งทังที่เหาบุฮหูห้จักกันนะโบริยหู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนาะแล้วก็บ่เคยเห็นหน้าอีกเนาะอยู่ๆลรมาอ่าแบบนี้เนาะพี่น้องเป็นทรงยยโกะแบบนี้แล้วก็มึกสั้่ให้มึงตายว่าสั้นเอา้าอยู่ๆเรามาแซงกันคุโอ,อ,อเข้าใจเนาะ คนเฮานะมีเกิดก็ต้องมีตายจุดนี่โครบริยานเลยความตายนี้เว,ว้าตามซื้อโควบเคยย่านความตายเนาะคนเฮามีเกิดก็ต้องมีตายเนาะมันเป็นวัชจักรหรือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะมีเกิดก็ต้องมีตายเนาะแล้วเหตุผลยังย้วมาส่งข้อความมาคู่กันแบบนี้เนาะมาเว้าให้กันแบบนี้นะเนาะโคก็อยักฮู้อ่าแล้วก็เพิ่อนก็ยังอ่อนอยูอ่เนาะยันะยงใส่เฟซนี่อยู่พี่น้อง เนาะครูออกกับบุ้งมัวจุดประสงค์เพิ่นย้อนหยั่งเนาะอ่าที่ว่าครูลงคลิปเนาะแต่ละเทือนเกี่ยวกับครูอาซาบอเกี่ยวกับตัวครูออเองเนาะเพราะว่าครู่อเป็นครูอาซาเด็ดคู่อเป็นครูอาซาเคยซ้อนมาซ้อนฟรีเนาะครูออลคลิปครูออลกับเว้าความจริงแล้วก็มีอ่าคลิปที่ว่าเอฟซีเพิ่นเชยเข้ามาให้ครู่อเนาะรีแอคชั่นให้ครู่อออกมาอ่าให้คําคิดเห็นด้วยว่าออกมาเฮ็ดเป็นคลิป บางคนกะส่งข้อความมาฮักโกว่าอ่าระวังเดบโตองอ่าลงคลิปเกี่ยวกับคลิปตัวนี้ตัวนั้นบางบางคลิปโกออกอย่างบุกหูซ้ำว่ามันคลิปเขาเจ้าว่าเกี่ยวกับอย่างนะแล้วมีเอฟซีเนาะแต่ว่าเขาเจ้าะวังดีเนาะมาคิดเล้วเนาะก่อนที่ว่าจะลงคลิปก่อนที่จะมาเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งนะมันก็โบนบบได้ง่ายแล้วก็บรได้งากแต่ส่วนใหญ่ก็บรได้ง่ายอะไรพี่น้องก่อนจิตได้คลิปคลิปหนึ่งเนาะ แล้วจะมาตัดต่อจะมาอัปโหลดให้มันเป็นคลิปที่ว่าสมบูรณ์แล้วจะมาอัปโหลดลง youtube บอนที่ว่าอินเทอร์เน็ตจะอ่าอัปโหลดให้เฮาให้มันสําเร็จนะมันบ้แเ่นข้องง่ายเนาะถ้าว่าเขอออยู่บ้านแห้งยาเนาะทีนี้เขออกมาอยู่ในเมืองเนาะอยู่ตัวเมืองก็พอว่ามีเน็ตน้อยนึ่นนะแบบบางมือกัสัญญาณก็ดีบางมือก็สัญญาณกับซ่านะ มันแต่ก็ส่้นลายมันก็จะดีกว่าอยู่บ้านโคอ๋อเนาะแล้วก็อยู่ห้องเรียนเก่าโคอ๋อ,อแห้งหายเนาะเพราะว่าช่อง youtube นี้โคอ๋อก็เฮ็ดดนแล้วเนะแต่ว่ามันประสบผลสําเร็จมันประสบผลสําเร็จมันผ่านกฏศาสตร์ือซื้อเนาะงคอ๋อเฮ็ดตั้งแต่ตปีสองพันสาวุนพี่น้องเนาะได้34ี่ปีแล้วบ่เมน่าโคฮากลมาเฮ็ดมื้อวานมือซื่อเนาะความ พอใช้ความอดทนมาซ้ำใรควรจะ,ะผ่านกฎของ u t u b e มาหดทุกมือนี้บางมือค่ะใดเงินบางมือกับโบได้นะบางเดือนกับใดบางเดือนกับโบได้นะหลังจากที่ว่ามันผ่านกฎหายนอกโบแมนมาเฮ็ดยูทูบแล้วเขาจะเอาแต่เงินเขาคิดว่าจะเอาแต่เงินมันกับโบแมนเนาะเขาเฮ็ดคลิปกวนที่ว่าเขาจะเฮ็ดช่องนี่ช่อง youtube เป็นของตัวเองตอนทำอิดเนาะพอเขาคิดว่าตัวเองเป็นครูแล้วก,ก็ ซอนนักเฮียนแล้วเฮาโอนนักเรียนแล้วเฮาบึงการเรียนของนักเรียนมันโบยพ้นบางเทือเฮาอยากเฮ็ดในลายสไตล์เนาะให้แบบมีความมีความน่าสนใจนะให้นักเรียนเนาะเพื่อดึงดูดนักเรียนให้ยักเฮียนลายทรงทางบางคนกับมักเรียนทางโทรศัพท์บางคนกับมักเรียนอยู่ในห้องเฮียนเนาะปอก็เลยเฮ็ดมาไล่อย่ยางแล้วก็ คลิปผ่านมาเลาคลิปทำอิดโกะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับโซอนภอาษานี่แหละแล้วก็มาล่างๆนี่กะบ,บ่ค่อยจะมีเวลาแล้วก็มาเฮ็ดคลิปแบบนี่ะนะแบบเที่ยวเดเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองเดเนาะแบบเห็นอยากหัวนะเนาะสิ่งใดที่ยาเฮ็ดใดเขาก็เฮ็ดไปนะพี่น้องเนาะแล้วปัญหาเนาะอยู่ในคลิปนี้ก็คือโ,โอก,ก,ก็อยักมาว้าเนะอยาักอ่า อยากขู่ว่ะผู้นี้เพื่อนมีจุดประสมอย่างกับผู้โอเนาะอ่าขึ้นมาเว้าแบบนี้ให้ผู้โอนะเนาะที่จริงผู้โอก็อดมาดนเล้วน้ะอ่าผู้โอก็มาคิดไล่ไล่เดือนเนาะจนว่ากายผ่านมาเกือบเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเนาะห้าเดือนเนาะพี่น้องปีสองพันสาวซ้ได้พี่น้องเนาะโบแมนว่าพี่นีได้เนาะ ส่งข้อความมาแบบนั้นฮะแล้วก็ไปคอมเมนต์คอมเมนต์ตัวอยู่อ่าองของคุโอะฮั่นคุโอะกับบฮู้ว่าเป็นคนเดียวกันนี่บ่เนาะแล้วคุโอะกับบ่ฮู้เป็นการส่วนตัวเนาะพี่น้องผู้นี่นะโคเคยโพสต์ลงเฟซแล้วตอนที่ว่าเพิ่นอ่าคุโอะโทรหาแล้วก็ส่งข้อความไปแล้วเพิ่นบ่รับนะแล้วแล้วหลังจากนั้นครูโคก็ส่งแล้วบ่อ่านแล้วบ่ตอบแล้วก็โทรก็บ่รับเนาะเบิ่งยาวเหยียดเลยโ็เลยโพสต์ลงเฟซ ถามบุมีคนหูจักแล้วก็ส่งให้มู่เบิงผมมีคนหูจักบางเถื่ออาจจะหูจักแต่เขากับ่บยักเว้านะอ่ะนะอ่าอัน,นอันนี้ครัเข้าใจเนาะคือแบบคนเฮานะคือโอนี่เคยมีเนาะประสบการณ์ที่แบบอ่าคนที่แบบใส่ให้เฮานะตอนนั่นก็บได้เฮ็ดช่องยูทูบดอกอ่าตอนที่ว่าซ่อนอยู่ต่างเมืองนะพี่น้อง ทางกอลัมบากแล้วก็ไปอยู่บนที่ว่ากันดานแบบคิที่ว่าลัมบากคือไปซ่อนอยู่เมืองนั่นเนาะสมัยตะกี้บ่มีคนที่ว่ายักไปเนาะว่าความจริงเลยเนาะถ้าว่าคนไหนบ่มักความจริงแล้วก็เนาะก็อยาให้มันมีความจริงเนาะอันนี้โคว่าวความจริงประสบการณ์ของตัวเองแล้วโอก็แบบตัดสินใจเนาะไปอยู่หันเขาว่าเมือง เมืองนี้เป็นแนีนี้แนวนั่นแบบเป็นตาย่านจั้งซีทังสั้นะนะ่ะเวลาโคไปอยู่มันก็ไร่ได้เป็นตตย่านเนาะมันก็ไร่ได้เป็นตตย่านแล้วว่าเมืองนั้นหันเข้ามีแบบลิ้นโค้งลิ้นหย่างขนาะดแบบอถ้าผู้ใดเฮ็ดพิจใจเราจะเฮ็ดให้แนวนี้แนวน,น,น,นั่นฮะโคไปอยู่หันเกือบจะฮอตสิบปีเนาะบ่มีไพ่มาเฮ็ด อย่างให้โกอแล้ว่ะโบเคยมาเห็นพี่หรือว่าเห็นอีย่างเนาะคือคำที่เขาเจ้าลือหันโกก็บโเคยเห็นเนาะแต่แล้วโกอกับบริปัทนาว่ายักเห็นนะแล้วโกอก็บโดนด้วกับบานเ่อนหนึ่งหันโ,โกะเป็นคนที่ว่ามาักปุกนาะนแบบปลุกตน้นไม้ปุกดอกไม้อีย่างต่างตางะนะพี่นอ้องแล้วมีอ่าไทยบ้านเนาะเป็นอ่าเพื่อนบ้านนี่แหละเป็นเือนยูอ่า ติดกันนะนะคือทางฝั่งไทยเพื่นจะเอินมาบ้านเนาะฝั่งเราจเอื่อนมาเฮือนเนาะแล้วเพื่อนท่านเป็นคนที่ว่าสุขภาพบกแข้งแห้งนะพี่น้องป่วยตลอดเนาะแล้วโคกลับไวบ้านแล้วโคกแบบมักเสียหน้าแบบเฮ็ดนี้เฮ็ดนั่น,นแล้วก็เอาอ่ากแกดดอกไม้ที่ตัวเองได้มานะเห็นบอนได้แบบเห็นแกนดอกไม้ที่ว่างามโคกเอามาแล้วก็เอามาวออา,มา,านอยู่เฮือนแล้วมาปุ๊บอยู่เฮือนนะแล้วบัดนี้ เพิ่นนำมาตูู้ัวว่ะคัวอันเฮ็ดของใส่เพิ่นเนาะทั้งทั้งที่โอนี่โบมียังเลยเนาะแล้วก็บ้านูัอนี่ก็บโบมีแบบใสยศาสตร์แล้วก็บมีโมอพีแล้วก็บอมียังเลยเนาะอยู่อยู่บ้านูัอเนาะอ่าอยู่หมู่บ้านของขัอโบมียังเลยเนาะแล้วเพื่อนนั้นเอาความคิดมาแต่ใสู่ัอกับโบูเนาะเพราะว่าแล้วเพื่อนว่ะูัอนี่โบมีแต่ว่าคัวอันไปอยู่ต่างอำเภอะนะต่างเมืองะนะขัวอันไปจ้างเขา ว่าสั้นไปจ้างเขาให้เขาหันมาเฮ็ดลาวหันเนาะมาจังสั้นคโคอออันนี้คโคอ่ฟังจักเม่นเนาะแม่มาบอกให้คโคฟังเนาะหล้ะก็อ่าคโคออกลับบ้านเราเม่มาบอกว่าอ่าดินี้เฮาจิเวาความกาันโคออก็ตกใจพี่น้องเนาะอันนี้ประสบการณ์ของคโคออเนาะตกใจแล้วโคอ่ออ่ะอ้าว ตอนนี้อิทก็ออกอ่ะยิ่มคือออกก็ไม่ได้สนใจเนาะเพราะว่าคือแบบตับบ้านแล้วก็ไม่ได้ไปลิ้นไปโลดข้างใดก็่ยืดแต่เฮือนเฮ็ดเวียกเฮื่นนะเพราะว่าเวลาเขาหนอยเป็นเสาวันทิตเนาะคือไม่ไปโลดไม่ได้ไปลิ้นไม่ไปกินไปเที่ยวบ่ได้เข้าเทคเข้าบ้านเนาะกไก่นะพี่น้องบ่มีโอกาสเด้อล่ะกับในฐานะตัวเองเนาะสมัยนั้นกับซ้อนกับไ่ได้บรรจุรัดเถื่อเนาะบ่ได้รัฐกรเถื่อเนาะพี่น้องแล้วก็วันนี้เพิ่นกลับมาแปลว่าตู้เนาะใส่ความเฮาว่าเฮาวันไป จ้างคนอยู่เมืองนั่นมาเฮ็ดคลองใส่ใส่ลาวหันว่หาให้เฮ็ดให้ลาวนป่วยว่าสัน้นที่จริงเราว็็เป็นคนที่ว่าป่วยมาดุนแล้วแต่ก่อน้าที่ว่า,าโคออจะไปส้วนหันเละแต่ว่าเพื่อนหัน mm hmm. เขาก็บพเข้าใจคือกันคือแบบ เหตุก,การณ์แบบนี้บางเทืก่ก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนาเวรตั้งแต่อ,อดีตศาสตร์เนาะเอาก็บุคูลคือกันัน,น,นี้มาลบมาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องเอฟซได้ฟังน้ากันล้ะก็ลองอคิดพิจารณาช่วยกันบึ่งเนาะพี่นออ้องมีแต่พี่น้องเอนี่แหละที่ว่าก็าหูซึกว่าจริงใจนะเนาะมีอย่างการมาเล่ามาเว้าให้ฟังลว้วก็แบบ อาจจะมีคอมเมนต์เนาะแล้วก็บางคนก็มาทักมาให้กำลังใจแล้วก็มาให้คำแนะนำที่ดีกว่าที่คนที่เฮาจวบในชีวิตจริงเนาะบางคนเฮาจวบในชีวิตจริงเป็นญาติพี่น้องเนาะเป็นบ้านคนบ้านเดียวกันบางคนเขายังเป็นแบบนี่นะนาอพี่น้องอันนี้เขาบอก่เข้าใจคือกันพวกเขาบอก่เข้าใจคือกันทั้งที่เฮาเฮ็ดดีน้ำเข้าเจ้าอะนะแล้วเฮายังได้ โทษมานะเนาะพี่น้องเพแล้วมักเป็นคนแบบนี่เนาะแบบเฮ็ดีน้าคนอื่นโดยที่ว่าบ่ได้หวังคนตอบแทนเลยแต่บางครั้งเขายังได้โทษมาพ่อมานะเนาะคือเหตุการณ์นี่พี่น้องขอสิเล่าให้ฟัง่ะอ่าคือโควาหละแล้วมาโตเนาะแล้วเม่ก็เว้าเนาะซ้องซ่านเธอเขบกว่ได้สนใจบ่ได้ใส่ใจแล้วเม่ว่าอาทิตย์หน้ากลับมาแล้วมาเว้าบบเว้ากับล้วว่อซสั้นก็เอาเม่เว้าแทะเอาเว้าเท่าสั้น แล้วคุอกับกับมาเนาะอีกอาทิตย์นึงพวกออกกับมามาแล้วบ้านี้เม่กัยังมาเว้าอีกคูออกอ่ะแม่ว่าไปเว้าอันผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอยู่ในบ้านแล้วก็มาฟังน้ำกันแล้วก็เอา้าคู่ออกอ่ะยัง,งงงอยู่ก็ว่าคิดว่าไอ้แม่เววาริมเนาะเพราะว่านะวเาริเคยมีปัญหาเราก็บริไปเคยไปทุกเถียงกัาผู้อืน่นบริเคยไปมีเรื่องกับผู้อืนอ่นนะยู่ๆแบบแว่าเรามีเรื่องแบบนี้นะคู่ออกก็งงเนาะแล้วบันนี้ แม่ว่าว่าความจริงได้ลูกบ่ได้เว้าตัวลูกเราไปไปเอิ้นอ่าญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอ่าหรือว่านายบ้านเน,น,นาะมานั่งฟังนําการโกหกอะไปเอิ้นไปเว้าอ้าวแม่ความจริงน่ะแม่ว่าความจริงไปเอิ้นไปเว้าแม่นความจริง,รงพี่นหนูโหก็ตกใจเนาะแล้วก็เว้ากันไปเว้ากันมาแล้วคือว่าวันเดีเพิ่นว่าแม่นอยู่อยู่บ้านเฮามันบ่มีอยู่เมืองเฮามันบ่มีแต่ว่า เจ้าหันไปซ่อนอยู่พุ่นไปย้อนไปยุ่มบ้านเมืองเข้าฮะน่ะเจ้าเราไปจ้างเขาเขาว่าโอ้ยเนาะเงินอิซื้อเข้ามากินนี่ยังบ่๋มีอย่าเอาเงินอู่ใช้ไปจ้างตอนนั้นกะคณะรถจิขดดจี่เนาะเมย์พอเมย์ยังค่ายดินซื้อให้ตอนนั้นโคกับรัทกรของบ่ได้พี่น้องเนาะแล้วก็พอเมย์ซื้อรถจักนี่แหละฟังไทยเพื่อนวามอไซเนาะมาให้โคโคอ่าใส่แล้ว เพราะว่าบ่มีเงินดอกอาจจะไปจ้างคนแบบน,นั้นบ่มีอยู่ในหัวอยู่แล้วเนาะเรื่องแบบนี้นะเราเพิ่นว่าเว้าไปเว้ามาเนาะเว้าความกันแล้วเพื่อนก็นยอมรับบบบนี้มาแป้งหน้าแป้งตาคุโอะคอโอก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะเรื่องแบบนี้นะถึงว่าเขาจะแปลงหน้าแป้งตาหรือว่าอ่ามาขอโทษเฮาก็ยญาแต่ว่าคือแบบมันบสบายใจคือว่าแบบมาใส่ให้เฮานะ เนาะแล้วยังมีอีกเคสหนึ่งเนาะพี่น้องคือเป็นคนบ้านเดียวกันนี่แหละตอนขวบจิ๋นใมาซ่อนยุงเฮี่ยนยุเมืองที่อวอยู่น,นี่แหละพวกอะอท่ามเนาะตอนทําอิฟกับเป็นคนบ้านเดียวกันนี่แหละแล้วเพิ่นกับ่าชิสุไว้สั้นเนาะเพื่อนทัน่ามีผู้รักผู้ใหญ่าสั้นชิสุไว้แล้ววันนี้พัดรับร่างเฮาไปเว้าอีกแนวนึงแล้วก็ไปเว้าใส่ให้ เฮาว่าเฮาเป็นคนบุรีนิดน,นั่นนั่นแล้วก็ไปว่าในวงการวงอ่าการที่ว่าซึกษาวงการที่ว่ามีผู้ลักผู้ใหญ่มีพนักงานรัฐแล้วก็อยู่ในหนึ่งในนั่นก็มีญาติพี่น้องของครโอะนัแล้วกะคือว่าแหละมีคนฮักก็มีคนสั่งนะแล้วก็หน้าหนอของครโออก็ามาเว่าให้ครูออฟังครโออก็งงโอ้ยหนอค่อยคือว่ามาจว๊บแต่เรื่องนี้น,นะแบบ เนาชีวิตคือแบบบางครั้งมันกระท้อเด้เวอามากกาะคือแบบเฮาอยู่ของเห่าสื่อื้เหาก็ไม่ได้ไปมีสร้างเรื่องเนาะแบบเขาแบบตัวหน้าเหานี่เขาเว่านื้วหนึ่งรับห่างเลยเขาเว้านื้วหนึ่งไหนพี่น้องเนาะก็กงงงในเรื่องนี้นะแบบสังคมนี่มันเปลี่ยนแบบนี้วะทั้งนั้นที่ว่าครูโอเนี่ยแบบถ้าจะเห้าสื่อื้อาะครูโอไม่ได้เป็นคนที่ว่ามีมู บ่มีมู่บ่มีคนหู้จักลายเนาะพี่นอ้องอ่าและ้วกะ็เป็นคนที่ว่าเก็บตัว,แ,วแบบแบบมีโลกส่วนตัวแบบคือแบบบ่มักไปยุ่งเรื่องคนอื่นนนะ่ะเนาะถ้าว่าแต่ว่าเขานําคนใดมดบ่ได้จาแนกบ่ได้จาแนกส่วนสั้นวันนะ่ะแล้วก็บ่ได้จาแนกว่าเป็นรุ่นรุ่นน้องรุ่นอายรุนเอ้ยเนาะก็อ,อครบใดมดก็อดทักทายใดมด ขอสนิทได้หมดแต่ว่าขอจะบโบก,ก้าวอายจะบราิย,ยักหูยักอ่าบริว้าเรื่องเขอานะเนาะเพราะจะเป็นคนเหน่อยนั่นแล้วกะเวลาเขาจะว้าอ่าเว้าควันเนาะอ่าหรือว่าก๊อตสีบเนาะาษาอังกฤษคิดว่าก๊อตสีบนะน่ะอ่านินทากันนะนะขอม่ยักอยู่เลยเนาะถ้าว่าถ้าว่าอยู่ในอ่ามุมนั่นถ้าว่ายู่ในจุดนั่นนะ พอทีต่ตัวออกห่างเลยเราถ้าาอยูเนาะทาบางเอิ้นไปจว้วบเราไปอ่าไปยูนะพออาจจะบอกว่าอย่างะนะคือแบบคือเฮกาขณนนี้แบบแล้วยังมีคนที่แบบมาใส่ให้เหรนะอตอนหน้าเฮาละเบาเนื้หนึ่งลับล้างระเบาเนึ้หนึ่งนะคือก้ก็เสียใจเนาะตอนนั้นก็บรายบรายใหญ่เลยพี่นองบรายใหญ่แล้วสุดท้ายมันผู้นั้นหันใดใหญ่ งงเลยแบบมาสร้างเรื่องให้เขาและสุดท้ายตัวเองเป็นคนไในยายทั้งนั้นที่มาเวา่นเานํเาเฮานี่ว้าดีแล้วก็เวา้าวะ่ะจะช่วยจะให้ยายมีคนหู้จ้างพลักผูยยย้มหไงว่าสัน้นเอาอันนั้นมาอ้างสุดท้ายเป็นเนวใด่เว้าความบ่ามาคอโทษโ,โคจนฮอดมอนี้เห็นหน้าโคนี่คือแบบอายเลยนะพี่น้องโบก้าแหนมหน้าแล้วก็บโบก้าลมนํานะพร,ระก็ท่าทุกมือเนาะจนวาฮอด2อสร้สงางปีซีปีล้วติ เนาะเรื่องแบบนี้นะเกิดขึ้นโ,โนยหยอมเลยเนาะคนแบบอ่าอันตรายเนาะพี่นองนี่เหียกโขออกกับพายายามคือแบบส่วนลหลแต่เฮ็ดไปเฮ็ดมากับแบบกลายเป็นคนที่ว่ยายักอยู่คนเดียวฮะนะเวลาเที่ยวก็คือไปเที่ยวเนะไปนำหล่คนได้เนาะไปม่วนได้ นอะพี่น้องว่าโตเมื่อกี้คือแบบอเรื่องแบบนี้นะคนเฮาเนาะแบบหูหน้าบกหูใจเนาะอันนี้หละโอบพยายามเตือนตัวเองหละค่พยายามเข้าใจโลกนี้ให้ลายขึ้นคือเอาธรรมะมาเป็นอ่าแหงบันดาดใจือวาแบบอ่ามาเยียวยาหัวใจแบบมาใส่ในการดำรงชีวิตหานะพี่น้องเนาะจิวาจังใดแบบ มันเฮ็ดให้เห่าสามารถที่ว่าจะพ้นพ้นจากลุ่มกลุ่มนี้ไดขนาพี่น้องเนาะคืออ่าเฮ็ดนั้นซ่องของอ่าน้องฝ้า่น่ะเนาะคือเราว่ามีอันคนคู่จี้อุ้มจี้ฆ่าอย่าง่น่ะคือแบบโกรกับงงอยู่เนาะแบบแล้วเพิ่นว่ามีตอนนึ่งเพิ่นว่ามีคนมาเว้าให้เราว่ะเอาผัวไทย พอเท่าว่ะสันโคว่ะโอ้ยเนาะถ้าว่าถ้ามาเทียบกับญาติของโคเนาะแบบเราอะนะตอนเอาสามาีเป็นคนไทยอะนะอายุได้แต่สิบห้าสิบหกปีสิบสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละพี่น้องประเทศเบียร์ยุฝังไทยละกันได้ได้สามาีเป็นคนไทยเนะน,นาะฐานะเนาะอ่าโคโขกบ,บรายบุรีหรือว่าบ,บราดูทูกเนาะเขาก็ความจริงบรดยร่ำรวยเลยพี่น้องแต่ว่าทางเฮากะบรดยติบราตำา,ตานิ ความหักมันขึ้นกับคนซ่องคนเนาะรอ่าจำเนกในฐานะรอวหูพางหน้าตาเนาะคือเอาความดีเนาะคือยอมหักมานองเคยผู้นี้เนาะคือแบบดีดีหักล้านเนาะล้านเศร้าของขออนี่แบบหักหักเนาะเขาก็มีพยานหักนํากันซ่องคนเนาะพี่นองถ้าว่ามีมีเวลาเนาะก็อาจจะไปย่างกาเจ้าเขาเจ้ายู่กรุงเทพเนาะเดี๋ยวนี้่ะแล้ว เรื่องอายุนี่ห่างกันปันปัน,ปนฟ้ากับดินพเรือพี่น้องเนาะตอนนั้นเคยน่าจะได้ประมาณสี่สิบปลายปีนี่แหละแล้วก็อ่าล่านล่านกระไดประมาณสิบเจ็ดปีสิบหกสิบเจ็ดปีนี่แหละแล้วก็เดนี้ฮันมีลูกนำกานสร้งคนลูกกับเดนิล่านกระไดอ่าสาวเจ็ดปีเนาะอายสาวเจ็ดปีพี่น้องแล้วก็ถ้าวัดเทียวัฒนาวะหน้าตาคือแบบเนาะ เขาก็พยายามปอในจุดนั่นคือเขาเอาความดีของเขาเจา้าเนาะพี่น้องแล้วก็ความหักเขาห้ามกันบ่ได้สเปคของคนเขามันบอกขึ้นกันเนาะแล้วก็เขาก็บุได้จำแนกนะทางฟังเขาก็เขาก็บุได้อ่าบุได้ติแล้วก็บุได้จำแนกว่าเออลูกหลานเขาต้องเอาคนรวยจังที่ทังสันเขาก็บม่ได้ว้าเนาะแล้วแต่คนส่งคนเนาะหักกันแต่เขาก็ยังแบบถ้าถ้ามาเขาได้แตง่งแต่งโดมแต่งงานคือแบบฟังลาวโบเขาก็ไม่ได้ เขาก็เบรกับมาแต่งงานแบบจัดงานลูล่าเลยเนาะพี่น้องอันนี้เลยเศร้าลาวบางคนก,บคนก,ะกะับบางคนกับก็แล้วแต่บางคนเนาะคือเห็นคือแบบเห็นซ่องเปิดใจสาว้าลาวนะโคอจะไปว่าคลิปต๊ะไปเนาะอะถ้าว่ามีเวลาคือโคเห็นว่าบ้าไทยทึกตัวะนะเนาะเดี๋ยวโคจะว่าคลิป หน้าเนาะพี่น้องถ้าว่าฝากพี่น้อง fc เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งบล็อกอครูออเดเนาะกดเจะบไรพัดคลิปต่อไปครูอาจะมาเล่าเหตุการณ์แบบนี่แหละค่ะจะมาเอาเว้าเนาะให้พี่น้อง fc ได้ฟังน้ำกันสำหรับคลิปนี้เนาะมันยาวโพดเดี๋ยวคุณต้องจบคลิปแห่งสมมติคนสำหรับคลิปนี้ครูุอจะต้องลาคลิปไปก่อนเนาะสบ,บายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย